ยิ่งท้องก็ยิ่งแซ่บเปิดหกคุณแม่คนดังท้องแล้วสวยมากออร่าจับเลยทีเดียวเรียกได้ว่าในปีนี้มีคุณแม่ดาราตั้งท้องกันหลายคนแต่ละคนนั้นสวยเจิดจรัสกันเป็นอย่างมากยิ่งท้องก็ยิ่งสวยจะมีคุณแม่คนไหนกันบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่หกเนยประภาดา นางเอกสาวจากวิกหมอชิตที่เพิ่งจะจูงมือแฟนหนุ่มนอกวงการเข้าประตูวิวาห์ไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานี้เองแถมล่าสุดสาวเนยก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีต้อนรับวาเลนไทน์ที่ผ่านมาว่าเธอนั้นกำลังตั้งท้องลูกคนแรกแล้วโดยว่าที่คุณแม่คนใหม่ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพหวานๆริมทะเลกับสามีและภาพอัลตราซาวด์ซึ่งเขียนแคปชั่นไว้ว่าวาเลนไทน์แรกที่ไม่ได้มีแค่เราสองคนจากนี้จะมีอีกหนึ่งหัวใจเข้ามาเติมเต็มคำว่าครอบครัวให้สมบูรณ์ Happy Valentine's Day ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกันนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้ว่าที่คุณแม่นั้นออร่าจับเป็นอย่างมาก อันดับที่ห้าเจนนี่รัชนกมากันที่นักร้องสาวจากแดนใต้อย่างสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็เจอกระแสดราม่าถาโถมตั้งแต่คบหากับแฟนหนุ่มจนมาที่เจ้าตัวนั้นได้ออกมาประกาศว่าตั้งท้องลูกสาวและได้จัดงานแต่งกันอย่างชื่นมื่นจนตอนนี้เธอก็ตั้งท้องได้ยี่สิบเจ็ดสัปดาห์แล้วนั่นเองแถมล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพสุดสวีทกับช็อตสุดหวานที่หนุ่มยิวนั้นกำลังบรรจงจูบท้องเจนนี่ซึ่งเห็นได้เลยว่าตอนนี้ว่าที่คุณแม่ท้องโตมากแล้วแถมเธอยังบอกอีกว่าตอนนี้กำหนดคลอดที่คุณหมอให้ไว้ก็คือห้ามิถุนายนนั่นเอง อันดับที่สี่ฟ้าใสออนจิราสวยไม่สางเลยจริงๆสำหรับคุณแม่มือใหม่อย่างสาวฟ้าใสนักแสดงสาวจากช่องแปดที่ได้ออกมาประกาศข่าวดีเข้าพิธีมงคลสมรสแบบเรียบง่ายกับนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งแสดงให้เห็นถึงความอายุห่างกันยี่สิบปีไม่ใช่อุปสรรคแต่อย่างใดจนต่อมาก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่โดยตอนนี้ก็คลอดน้องแล้วเรียบร้อยเรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ที่สวยไม่ส่างเลยจริงๆอันดับที่สามเตยกัญญากรนางร้ายหน้าสวยของช่องเจ็ดหลังออกมาประกาศข่าวดีว่าท้องนั้นเจ้าตัวก็ไม่ทิ้งลายความแซ่บเลยแม้แต่น้อยเป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่มีดีกรีความแซ่บไม่แผ่วได้อัพรูปสวมชุดแซ่บอวดท้องป่องซึ่งเธอนั้นก็ได้ออกมาเฉลยเพศลูกแล้วว่าได้ลูกสาวทำเอาทั้งบ้านนั้นดีใจกันหนักมากเพราะอยากได้ลูกสาวสมความตั้งใจปัจจุบันเธอก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยตั้งชื่อว่าน้องซีเซียนั่นเอง อันดับที่สองแนนนี่ภัทรนันท์กลายเป็นว่าที่คุณแม่สุดแซ่บคนล่าสุดของวงการบันเทิงแล้วสำหรับสาวแนนนี่ที่เพิ่งจูงมือแฟนหนุ่มเข้าพิธีแต่งงานไปหมาดๆนี้เองต่อมาไม่นานเธอก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีอีกครั้งว่าเจ้าตัวนั้นตั้งท้องอยู่กลายเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงคนใหม่ไปอีกคนแถมคุณแม่แนนนี่ก็ยังออกมาอัพภาพที่เจ้าตัวนั้นกำลังอุ้มท้องแบบสวยแซ่บมากเรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ที่สวยมากเลยจริงๆอันดับที่หนึ่งชมพู่อารยาคุณแม่ซุปตาแห่งวงการบันเทิงไทยอย่างชมพู่อารยาที่กำลังท้องลูกคนที่สามแต่ท้องสองแล้วนั้นต้องบอกเลยว่าแฟชั่นของแม่ชมแต่ละเซตในการอุ้มท้องนั้นคือเลิศมากๆแถมยิ่งท้องโตแม่ชมก็ยิ่งจัดเต็มสุดๆแฟนๆนั้นก็ต่างรอคอยลูกสาวแม่ชมกันสุดพลังเลยจ้า